Hi ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปพาไปกินชาไทยชีสค่ะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านโปรดมาก ๆ เลยนะคะ แบบคือถ้าไม่ได้กินจะลงแดงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคนเราก็ขับออกมาจากประตูสามของมหาลัยนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ขับมานิดนึงก็จะเจอร้านอยู่ทางขวามือเลยค่ะ จะอยู่ใกล้ๆกับร้านเภสัชเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศคาเฟ่ก็จะแบบคลีนคลีนขาวๆ น่ารักสไตล์มินิมอลนะคะ เนี่ยค่ะมาถึงเข้าไปพนักงานก็น่ารักมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศภายในร้าน
เอาชาไทยชีสแก้วหนึ่งค่ะ หวานปกตินะ หวานปกติค่ะ
นี่นะคะทุกคนเราสแกนจ่ายเงินเราก็จะได้บิลมา โชคดีนะคะ วันนี้ไม่เยอะคิวไม่เยอะนะคะ ก็เลยได้มาแล้วนะคะ นี่นะคะถึงหอนะคะ ทุกคนวันนี้เราซื้อกลับมากินที่หอนะคะ ราคาก็ สี่สิบสี่ บาทค่ะ ก็ราคาโอเคค่ะ รับได้เพราะว่ามันมีทั้งชีสแล้วก็ชาไทยรสชาติอร่อย อร่อยก็คือถูกใจไม่แพงค่ะ มาถึงก็ไม่รอช้านะคะ จัดการเลยค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรสชาติกันนะคะ หืม คือดูดเข้าไปแล้วเนี่ย ชาไทยเจ้มจนมาก แล้วแบบคือรสชาติแบบกลมกล่อมมากอะทุกคน ถ้ากินกับชีสข้างบนอะชีสของเขาคือดีมาก แบบนัวละมุนสุดๆอะทุกคนต้องไปลองค่ะ เนี่ยพอชีสมากินคู่กับชาไทยนี่คือรสชาติแบบโอ้โห สวรรค์ค่ะทุกคนไปจัด สี่สิบสี่ บาทเท่านั้น